One Day Work Life อี พี แปด กลับมาอีกแล้วกับบทบาทการเป็นวิทยากรจากเครครูไทยแลนด์ที่จะมาสอนน้องๆนางงามจาก Miss Tourism World Thailand แต่ครั้งนี้เป็นน้องๆกลุ่มใหม่บอกเลยน้องๆตั้งใจเรียนกันสุดๆ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เนไปสอนมานะคะ ครั้งหน้าจะรับบทบาทไหนอีก รอติดตามกันนะคะ อย่าลืมฝาก subscribe เป็นกำลังใจให้เนและน้องๆนางงาม Miss Tourism World Thailand ด้วยนะคะ บ๊ายบาย